กลับมาอีกแล้วนะกับ Champ yummy เหมือนเดิมนะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ มาที่ตลาดกิมหยงนะ จะมากินเต้าคั่วนะ ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะ ไม่เคยเห็นแล้วก็เพิ่งเคยได้ยินนะ เอ่อเห็นว่าน่าจะมีแต่ในหาดใหญ่นะ กับพวกนราธิวาสปัตตานีอะไรพวกนั้นนะ แต่แถวที่ว่าชุมพรหรือใต้ใต้เหนือเหนือ งงไหมใต้เหนือเหนือ ไม่ค่อยมีนะ มันจะอยู่ตอนล่างสุดเลยนะ ถึงจะมีนะครับ เต้าคั่วนะ เดี๋ยวเดิมนะ มากลับมารวยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ มาถึงแล้วนะ อยู่หน้าตลาดนิวกิมยงเลยนะหน้าเต้าคั่ว
ที่มีอันนี้ไอ้ปอเปี๊ยะอันนู้นเต้าคั่วที่มีไข่
อ๋อ อันนี้เต้าคั่วนี่นะครับ เป็น
กินที่ร้านได้นะตรงนี้โต๊ะตรงโต๊ะชั้นสอง
อ๋อโอเคเอากินที่ร้านก็ได้
อ๋อ
อืม
ใช่นะ มันเหมือนอะไร มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
เดี๋ยว
ไม่ขาด
ไร้สลัด
อ่าน้ำจิ้ม
เอาสองถ้วยนะ
สองจาน ตัวนี้นะ
นี่นะ แบบที่เราสั่งนะ เต้าคั่วนะครับ เป็น มันเป็นอะไรแปลกๆนะ มันเหมือนยำนะ เหมือนยำ เหมือนหมี่ยำเนาะ ก็ ก็มีไข่นะ มี กุ้งทอด แล้วก็มีหมู แล้วก็มีเต้าหู้ ถั่วงอก แล้วก็เป็นน้ำราด น้ำราดมันเหมือนน้ำราดของข้าวขาหมูนะ แล้วก็มีผัก ผักลวกนะครับ แล้วก็ แตงกวา นะ เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะ นี่พี่เจนนี่บอกว่าหากินยากแล้วนะ ทุกวันนี้ไม่ ไม่ ไม่มีให้กินแล้วนะ ไม่ค่อยมีคนทำนะ แต่ที่ตลาดกิมหยงนี่ยังเหลืออยู่ น่าจะเหลือเจ้าเดียวแล้วนะ ในที่ที่หาดใหญ่นะ น่าจะมีเจ้านี้เจ้าเดียวนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ เดี๋ยวชิมน้ำดูเฉยๆนะ อืม เดี๋ยวนะ เอาอีกรอบนึง อืม อร่อยนะ ไม่เหมือนอะไรเลย นะเหมือนมันนี่แหละ เหมือน เหมือนอะไรนี่แหละ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ เต้าคั่ว ไม่เหมือนใครนะ เออ รสชาติมันแปลกมาก อืม แปลกมาก ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง รสชาติมัน มันหวาน มันแต่มันไม่ได้หวานเหมือนของหวานนะ มันหวานหน่อยๆ แล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด อืม แต่แต่รสชาติไม่เหมือนอะไรเลย อืม รสชาติเหมือนมันนี่แหละ เต้าคั่วถึงว่าแล้วมันหากินยาก
เพราะเต้าคั่วหาดใหญ่มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่อร่อยมันมีกุ้งมาประมาณสิบ
ใช่ไหมครับ
หลายช่วงแล้วห้าหกช่วงคนแล้วไง
อืมอันนี้เหลือ
ตั้งแต่ขายตั้งแต่สองบาทเนี่ย
อ๋อสองบาท
สอง ห้าสิบตังค์จนมาถึงสามสิบกว่าบาทแล้ว
ตอนนี้
เออแต่
อันนี้เหลือเหลือเจ้าเดียวใช่ป่ะครับ
อาจารย์มีอยู่เจ้านี้เจ้าเดียว
ใช่เจ๊
มาตั้งนานนมเนตั้งแต่ยุคสมัยโบราณแล้วแต่ก็ไม่มีหลายเจ้าสู้เจ้านี้ทำกันทำไปเจ้าอื่นก็เลิกหมด
อ่า
เนี่ย
ตากินตั้งแต่สองบาทนะ ตอนนี้สามสิบกว่าบาทแล้วนะครับ
เนี่ยสามสิบห้าบาทมันขึ้นนิดหน่อยอ่ะขึ้นช่วงโควิดอ่ะที่กรุงเทพบางคนนะคนหาดใหญ่ด้วยกลับไปอยู่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพเดี๋ยวเวลามาก็ต้องมากินเจ้านี้ เจ้านี้อร่อย
เจ้านี้อร่อยนะครับนี่ฟังจากปากคนหาดใหญ่เลยนะว่ามาถูกแล้วนะครับ
เพราะมันตั้งแต่
มาตามรอยพี่เจนนี่นะครับ อร่อยมาก อันนี้แปลกมาก ไม่มี ถ้าอยากกินต้องมาที่หาดใหญ่นะ ที่จังหวัดอื่นก็ไม่มีให้กินนะ เหลือที่หาดใหญ่ที่เดียวด้วยนะ
แต่นี่แต่ว่า เครื่องปรุงนี้สู้ที่นี่ไม่ได้
อืม
แต่น้ำมันน่ะอยู่ที่น้ำมันด้วย
ผมว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะครับ กุ้งก็กรอบมากเลยนะ อือหือ กรอบมาก อธิบายรสชาติไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้จะบอกไง รู้แต่ว่ามันเหมือนมันนี่แหละนะ ไม่เหมือนอย่างอื่น มันก็ไม่มีอะไรเหมือนมันนะ อร่อย มันเหมือนยำ เหมือนยำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่ใช่ยำที่พวกเรากินนะ หากินยากมาก แล้วก็ ตาเมื่อกี้เขาบอกว่ากินตั้งแต่สมัยสองบาทนะ ตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดนะ ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบสี่สิบบาทแล้วนะ ก็มีเจ้านี้แหละป้าแต๋วนี่แหละ เจ้าเก่า เจ้าเดิมโบราณเลย อืม ไข่ก็ยางมะตูมนะนี่เป็นไข่เป็ดด้วยนะ ไข่เป็ดมันจะยางมะตูมมันจะอร่อยกว่าไข่ไก่นะครับ อืม นะ มาหาดใหญ่ต้องมาลองกินนะครับ มันชื่ออะไรนะเต้าคั่วนะจำยาก แล้วก็หากินยากด้วย แล้วก็รสชาติก็ไม่เหมือนใครอ่ะ ไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่ว่ามันเหมือนมันนี่แหละนะเต้าคั่วนะ เต้าคั่วป้าแต๋วนะ ตลาดกิมยงนะครับ เจ้าเก่านะ อร่อยมาก แล้วก็ราคาถูกด้วย มันเหมือนยำนะ อันนี้ก็หมู อร่อยด้วย นุ่มละลายไปในปากเลย ไม่รู้อธิบายไม่ถูก ต้องมาลอง ถ้าใครได้มาหาดใหญ่นะ ต้องมาลองนะครับ ถ้าไม่ได้กินเต้าคั่ว ป้าแต๋วแสดงว่ามาไม่ถึงหาดใหญ่นะ ไม่มีชื่อร้านนะ อยู่หน้าตลาดกิมยงนะครับ เดินหาเองนะ ผมอธิบายไม่ถูกกัน แกจะอยู่ตรงสามแยก ตลาดนิวนิวกิมหยงนะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Champ yummy ด้วยนะครับ